สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคสแก้มาให้ชมกันอีกแล้วเนาะ เคสนี้นะคะ จมูกเดิมนี่ตึงมากนะคะ ปลายบางมาแล้วเนาะ แล้วก็แบบไม่ไหวแล้วทำมา
ใช
เหมือนแก้มาแล้ว2รอบนะคะไม่เคยทำ
่ อ่า
open มาก่อนเนาะ คนไข้ก็อยากได้แบบ slope slope หวานๆเนาะอ่ะ
มาเดี๋ยวให้ดู
รูปเดิม
จมูกเดิมก่อนเนาะชึบ
ใช่ใช่
อ่า
คือคนไข้เนี่ยบอกว่าไม่ชอบแหลมค่ะอยากให้ slope แล้วก็อยากได้โด่งอยากได้พุ่งเนาะแต่ว่าค่นไข้เนี่ยมีพื้นฐานของคนไข้เนี่ยมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคนไข้เนี่ยมี
ใช่ ใช อ่า
hump จมูก ใช่ใช่
นิดนึงต้องสบายฮัมนิดนึงเนาะ
ใช่คนไข้เคยตัดปีกมาแล้วนะคะเคสนี้เนาะ
อื
วันนี้ก็แบบไม่ได้ตัดปีกเพิ่มนะคะ
ม
แค่แบบแก้เฉยๆเนาะเดี๋ยวเราให้เทียบดูหลังจากอันนี้จะเห็นได้เลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเทียบให้ดูเลย
ว่าปลายเนี่ยถูกยกขึ้นเนาะแล้วก็พุ่งขึ้นสว่ยขึ้นมากๆเลย
ใช
แล้วก็ปีกจมูก
อุ้ยไม่กลมแล้วนะปลายอ่ะ
ใช่ ปีกจมูกก็ไม่ได้ห้อยเหมือนเดิมแล้วด้วย ก็คือคนไข้ request ว่าพุ่งขอพุ่งก็พุ่งจริง
ใช่ อ่า
อันนี้คือพุ่งของจริงเลยอ่ะฝากเคสนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่สน่ใจก็คุณหมอต้นของเราเหมือนเดิมประสบการณ์มากกว่า
ใช
10 ปีทำมาแล้วหลายหมื่นเคสมากนะคะผ่านมาทั้งเคสแก้เคสเสริมใหม่เคสอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ อ่า ใช
ใครที่สน่ใจก็ลอง inbox ติดต่อมาหาเราได้นะคะ ที่แฟนเพจของเรา pmed Clinic ค่ะ
อ่า
หรือว่าจะเป็นในไลน์ก็ได้เนาะ @pmed ดูรีวิวก่อนก็ได้ส่งปัญหามาให้แอดมินประเมินก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวยังไง7 วัน 14 วันเราจะทำไมคะอืม
อัปเดตกันอีกที ใช่ เราจะอัปเดตกันอีกทีนะคะ
แต่เคสนี้แอบบอกว่าเป็นการสลองช่องสองปีใช่ไหม
ใช่เป็นการสลองกับ2ปีกค่ะ
เดี๋ยว 7 วันต้องมาดูเพราะว่าการสลองจะตามมา
ใช่ใช่อันนี้2ปีกมาก่อน
ใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวเราติดตามกันไปดีกว่าเนาะคนนี้นะ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์แฟนเพจของเราไว้ได้แล้วก็รออัปเดตเรื่อยๆเนาะรอชมกันดีกว่านะในแฟนเพจของเรานะคะ
อืม ใช่
สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนฝากเคสนี้ไว้ด้วยเนาะสวยๆเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ